หนูก็จับได้ว่าเขามีคนอื่น
อ๋อค่ะ
ซึ่ง ทุกครั้งที่จับได้เนี่ย ผู้หญิงอ่ะจะแสดงตัวกับหนู แต่ ก็ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดมาเยอะว่าความดีมันไม่ชนะคนเจ้าชู้อะเนาะ
Club Friday.
แค่สงสัยก็ใช่แล้ว
ก็คือล่าสุดที่จับได้ก็เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว คนที่7อันนั้นหนูมีการอัดคลิปไว้ด้วยนะคะพี่อัดคลิปไว้เพื่อที่จะเตือนตัวเอง แล้วก็บอกเขาแล้วว่าถ้ามีอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
พอแล้วนะ เราหยุดแล้วนะ เราไม่ไหวแล้วจริงๆจนมาเมื่อปีที่แล้วเหมือนมีงานมีภารกิจติดอะไร หลายๆอย่างทำให้แบบห่างเขาไปไม่ได้ไปหาเขาประมาณ 3-4 เดือนไปหาครั้งหนึ่งประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
เราก็รู้ว่าเราอ่ะให้แบบเหมือนเวลาเขาไม่เต็มที่
อืม
แล้วเราก็เลยถามเขาว่าถ้าจะมีใครก็บอกนะ เขาก็บอกว่าไม่มีหรอกไม่มีอะไรไม่แบบก็ยังคบกันอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ต้นเดือนที่ผ่านมาผู้หญิงอ่ะมาส่องหนูใน ช่องต่อหลายรอบมาก
อืม
วันที่จับได้อ่ะหนูเข้าไปดู ในช่องเขา เขาปักหมุดรูปเขากับรูปผู้ชาย
อืม
ไว้ตรงข้างหน้าเลย
ค่ะค่ะ
แล้วหนูก็เลยแคปไปหาผู้ชายว่าแบบเนี่ยยังไง
อืม
อ่ะฮะ ผู้ชายตอบกลับมาว่าขอโทษนะว่าจะบอกหลายรอบแล้ว แล้วทำไมเราถามเขาตลอด เขาบอกว่าไม่มีอะไร
ทุกครั้งที่เราจับได้ว่าเขานอกใจมีคนอื่น แล้วเรื่องมันจบไงคะค่ะ
เขาเลือกกับผู้หญิงทุกคนเขาเลือกหนู
อา แล้วหนูก็โอเคไปต่อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเมื่อประมาณอย่างช่วงแรกๆอะค่ะ เมื่อประมาณ 3-4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย หนูอาจจะมีแบบ ไปส่องกับผู้หญิงคนนั้น มีนั่นนู่นนี่มีระแวงอะไรบ้างค่ะ ที่หนูบอกว่าครั้งนี้คือครั้งสุดท้าย คือสุดท้ายจริงๆนะคะพี่อ้อยก็คือ
อืมจ้ะ
หนูไม่มีการร้องไห้ ไม่ม
หนูสุดแล้วไง
ีฟูมฟายเขาก็บอกว่าขอโทษนะ หนูก็ หนูตอบเขาไปอย่างนี้จริงๆนะพี่หนูก็
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ถามว่า จะไม่ว่าไม่ด่าอะไรเขาหน่อยเลยเหรอกลับกลายเป็นว่าพอหลังจากวันนั้นนะคะหนูมีความสบายใจเยอะมากขึ้น
อืม
มีความโล่งมีความแบบ ไม่ได้คิดถึงเขาแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่ากลับมารักตัวเองมากขึ้น อือฮึ
โชคดีจริงๆที่หนูเป็นคนมีความอดทนแค่นี้
ค่ะ
<laughs> ถ้าหนูยังเป็นคนอดทนต่อเนี่ย เออมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
ลองมองย้อนดูนะน้องจับได้ว่าเขานอกใจหลายครั้งต่อให้น้องยืนยันว่าเฮ้ยมีอะไรก็บอกดิจะไปมีใครก็บอกสิแต่อย่าลืมว่าที่ผ่านมาน้องต้องใช้การจับได้มาทุกครั้งจนกระทั่งวันหนึ่งที่หนูสามารถตัดริบบิ้นให้ตัวเองว่าพอ แล้วน้องเชื่อไหมว่าไอ้คำว่าพอของน้องเนี่ย มันจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นกว่าเดิมเยอะมากอะเพราะที่ผ่านมามันไม่เคยจบลงได้เลยอะ
มันไม่เคยพอ
มันไม่เคยพอเลยอะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับเราสนับสนุนความไม่รู้จักพอของเขาอยู่ไกลๆรักตัวเองให้มากที่สุดแล้วน้องจะรู้ว่าเวลาที่น้องเอาความรักของเราไปให้ใครคนคนนั้นต้องน่ารักมากพอดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
แค่สงสัยก็ใช่แล้ว